สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ แวบเดียวก็สิ้นเดือนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้โปรแกรมนะ ก็หนักเหมือนเดิมนะครับ หลังจากกลับมาจากทีมชาตินะครับ เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวจะมีมาดริดดาร์บี้นะครับ ที่เราจะแข่งกับเกตาเฟ่นะครับผมซึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวมี preview ด้วยนะครับ แต่ข่าววันนี้นะครับโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ ก็พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งนะฮะมีเรื่องของ ฟลอเรียนเวียร์ตซ์ กลับมาอีกแล้ว <laughs> นะแต่ครั้งนี้เขาบอกว่า มันคงเป็นไปได้ยากนะครับ ที่เรอัลมาดริดเนี่ยจะไปดึงตัวเวียร์ตซ์มานะครับ เพราะว่าอะไรแพง นะครับ อย่างเดียวเลยในณเวลานี้เรื่องเงินนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มีข่าวของซูบิเมนดี้ด้วยนะครับผมที่ ก็ยากเหมือนกัน <laughs> มีข่าวเยอะนะวันนี้แต่ก็ต้องบอกว่ายาก เกือบทุกข่าวนะครับ แต่ข่าวสุดท้ายนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับวินิซิอุสนะครับ ก็ต้องบอกว่า มีทั้งคดีเหยียดผิวนะครับ ที่ได้รับการสรุปแล้วนะ เพราะว่าโอ้โหคดีเหยียดผิวเนี่ย มันมันเยอะมากนะครับ อันนี้เขาเริ่มสรุปเป็นแต่ละที่แต่ละคดีแล้วนะครับ แล้วก็มีของบทสัมภาษณ์คาเบียเตบัสด้วยที่บอกว่าวินิซิอุสเนี่ยไม่สมควรเลยนะนะครับ ที่จะดู ยู ซี แอล ผ่านช่องทางนี้นี้นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับลิขสิทธิ์ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ แล้วก็พรุ่งนี้เหมือนจะเตะเร็วนะ ถ้าผมสังเกตนะเหมือนประมาณสี่ทุ่มสิบห้านะครับ แต่ยังไงนัดกาเซียก็มาอีกหนึ่งวันอยู่ดีเหมือนเดิม นะคะอ่ะโอเค ขอพาไปเริ่มกันที่ฟลอเรียนเวียสกันก่อนนะครับ กองกลางตัวรุกนะของเลเวอร์คูเซ่นนะ ก็มีข่าวอยู่ตลอดนะฮะ แต่ก็ เรา ส่วนหนึ่งอ่ะ ในความคิดของแฟนชุดขาวก็คิดว่าเราคงเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าอะไรเรื่องตำแหน่งด้วยหนึ่ง สองค่าตัวด้วยนะครับสามข่าวพัวพันที่เราจะไปดึงชาบีอลอนโซด้วย อาจจะเกี่ยวเนื่องกันอะไรแบบนี้นะครับอ่ะไปดูกันหน่อยนะครับ มาริโอ คอเตกาน่านะครับจาก The Athletic ยู เค นะครับบอกว่าเรอัลมาดริดนะมีความชื่นชอบฟลอเรียนเวียสนะครับกองกลางตัวรุกของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมากๆนะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปได้ยากเพราะเลเวอร์คูเซ่นต้องการค่าตัวของเวียสนะครับมากกว่านะมากกว่านะครับมากกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโร แค่ร้อยล้านน่ะ ก็แพงแล้ว มากกว่าหนึ่งร้อยล้านนี่คือแทบจะไม่ต้องคุยกัน อันนี้อืม ผม เข้าใจนะว่าแบบมันเหมือนเป็นการนำข่าวเก่ามาเล่าใหม่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเคยมีข่าวแบบนี้แหละแล้วก็มันจะหมุนอยู่ตรงนี้แหละนะครับว่าแบบเฮ้ยค่าตัวแพงเฮ้ยมันเป็นแบบนั้นเฮ้ยอะไรแบบนี้นะครับแต่นะครับอันนี้ก็ ต้องพูดตรงๆนะว่าช่วงหลังๆเนี่ยของมาดริดเนี่ยคือ ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันนะว่าสโมสรไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินแต่ทำไมเวลาเสริมทัพแต่ละทีโอ้โหมันยากจังเลย จะเอาตัวฟรีหรือว่าจะเอาตัวที่ราคาถูกก็ยังคิดแล้วคิดอีกอะไรแบบนี้นะครับยิ่งมันเจอฟลอเรียนเวียร์ตซ์ในหนึ่งร้อยล้านยูโรเนี่ยแทบจะไม่ต้องคุยกันเลย นะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นราคาจริงแหละเพราะว่าหลายๆสื่อเคยบอกนะครับเคยตีราคาของฟลอเรียนเวียร์ตซ์นะครับบางสื่อก็หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบนู่นเนี่ยนะแล้วก็ถ้ามองถึงปัจจัยในทีมนะเวลานี้มันก็จริงแหละ มันก็ตำแหน่งเต็มอะในกองกลางตัวรุกนะครับหรือว่าเป็นกองหน้าหน้าต่ำอะไรพวกนี้มันก็มีเยอะอยู่ยกเว้นจะปล่อยใครแล้วก็อาจจะเสริมหรือเปล่าอันนี้ต้องมารอดูอีกทีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นปัจจัยผมว่าปัจจัยหนึ่งนะ ผมว่าอยู่ที่ชาเบียลองโซ่ด้วย ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่าในในซัมเมอร์สองพันยี่สิบห้าซึ่งต้องมารอดูอีกทีนะครับ นะก็ประมาณนี้แล้วกันข่าวฟลอเรียนเวียร์ตซ์ก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวค่อยมาตามกันนะครับ ไปดูกันที่นะซูบิเมนดี้กันหน่อยนะครับผมอันนี้ก็มีข่าวกับเรามา ประมาณ สองข่าวแล้วมั้งอืมสองครั้งเองนะครับ คือ ก็ยังย้ำอยู่นะครับว่าเราเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวเต็งนะในซูบิเมนดี้นะครับตัวเต็งจริงเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่ามีแมนซิตี้นะครับอันดับสองน่าจะเป็นบาร์ซ่านี่แหละนะอ่ะมาฟังกันต่อนะครับจากผู้สื่อข่าวโคเซ่เฟลิกซ์ดิอาสบกมาก้าคนเดิมนะครับครั้งที่แล้วก็ โคเซ่เฟลิกซ์ดิอาสนะครับเขาบอกว่า เรอัลมาดริดนะครับสนใจซูบิเมนดี้กองกลางตัวรับของโซเซดัดเนี่ยจริงนะครับคล้ายๆของเวียส สนใจมากๆนะฮะแต่สโมสรเนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆนะครับในตอนนี้เนื่องด้วยนะพวกเขาเนี่ย พิจารณาอยู่นะครับอยู่ในการพิจารณาแต่ปัญหาหลักจริงๆของเรอัลมาดริดคือในตำแหน่งเซนเตอร์ เราทุกคนเห็นตรงกัน นะครับว่าตอนนี้ถ้ามองจริงๆปัญหาเซนเตอร์ตำแหน่งแบ็คอะไรพวกนี้สำคัญกว่าที่ควรจะเสริมซึ่งควรจะเสริมด้วยในตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ แต่ไม่รู้จะเสริมหรือเปล่าตอนแรกบอกว่าจะเสริมเอาไปเอามาบอกท่านประธานแบบ เอออาจจะไม่เสริมนะเดี๋ยวอาราบากลับมาอีกโอ้ นะ เออผมตอนนี้คือ พูดตรงๆนะว่าข่าวอัปเดตเกี่ยวกับการซื้อขายของทีมเราเนี่ย มันขึ้นลงเป็นกราฟเลยนะครับ คือคือมัน มันมีทั้งข่าวแบบ ข่าวแบบให้ความสนใจแต่ไม่ถึงขั้นซื้อไม่ถึงขั้นยื่นไม่ถึงขั้นคุยอะไรแบบนี้แล้วก็มีข่าวที่เราสนใจแล้วเข้าไปคุยแล้วอะไรแบบนี้นะครับมันมีทั้งหลายแบบ ผมว่า ช่วงนี้แฟนๆชุดขาวต้องพิจารณานะฮะต้องไตร่ตรองไปทีละข่าวไปทีละคน นะครับคือบางทีเราจะเห็นคนเดิมๆซ้ำๆกลับมามีข่าวเหมือนเดิมอันนี้บางทีอาจจะเป็นการรีไซเคิลข่าวบางทีอาจจะเป็นการอัปเดตข่าวต้องมาดูแบบถี่ๆกันนะ <laughs> นะ ช่วงนี้สนุกนะครับในการอัปเดตข่าวแต่ก็อย่างที่บอกนะคือมันก็จะซื้อใครแต่ละทีมันยากเหมือนกันนะด้วยปัญหาผมว่า ปัญหาการซื้อมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่คือไอ้ปัญหา การจ่ายให้ภายในอ่ะการจ่ายค่าตัวค่าเหนื่อยค่าโบนัสพวกนี้มันอาจจะเป็นปัจจัยด้วยในการที่ใช้ในการตัดสินในการเสริมทัพ นะครับนะเดี๋ยวค่อยมารอดูกันนะครับซูบิเมนดี้แล้วนะแล้วก็ฟอร์เดนเวียสด้วยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยวินิซิอุสจูเนียร์กันหน่อยนะครับอันนี้ก็ เป็นการอ่าเขาเรียกว่าไงดีตัดสินนะฮะของศาลที่ลาลิก้าเนี่ยแหละนะครับ ก็สื่อนะครับกาเดนาเซนะสื่อใหญ่ในสเปนนะครับออกมาบอกเกี่ยวกับการตัดสินนะฮะซึ่งเป็นคดีเหยียดผิวไม่ไม่ใช่คดีอะไรนะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับวินิซิอุสและภาพแบบนี้ คดีเหยียดผิวนะฮะ ก็ กาเดนาเซนะฮะบอกว่าแฟนบอลนะฮะที่เป็นเยาวชนเนี่ยได้ถูกลาลิก้าตัดสินแล้วนะครับในกรณีเหยียดผิววินิซิอุสในสนามบาเยกาสของราโยบาเยกาโนนะครับ โดยนะฮะเขาถูกตัดสินดังนี้นะฮะมีสามอย่างนะคือ อืม มันไม่เชิงว่าเป็นการตัดสินที่รุนแรงนะครับเหมือนประมาณว่ากึ่งตักเตือนกึ่งบทลงโทษนะครับให้ไปทำแบบนี้ก่อนถ้ายังเป็นอีกนะครับ หลังจากที่พ้นจากบทลงโทษนี้แล้วนะคุณจะโดนหนักกว่านี้อะไรแบบนี้นะครับอย่างแรกนะครับคือให้เขียนจดหมายนะส่งตรงถึงวินิซิอุสจะไม่ว่าเป็นจดหมายเขียนมือ หรือว่าเป็นอีเมลนะครับ ส่งตรงถึงวินิซิอุสนะสองคือ <coughs> คนที่เหยียดผิวคนนั้นนะครับต้องไปทำงานด้านสังคม กับด้านการศึกษา เป็นเวลาสี่สิบชั่วโมง นะครับก็คืออะไรก็เหมือนบำเพ็ญประโยชน์นะ แล้วก็สามนะครับก็จะถูกแบนเข้าสนามเป็นเวลานะหนึ่งปีอันนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็ ถามว่าหนักไหม อืมก็ไม่ไม่ไม่หนักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เหมือนจะเป็นแบบ เป็น starter นะครับที่พื้นฐานในการบทลงโทษเลยนะครับมีหนักกว่านี้เป็นสิบปีเป็นถาวรตลอดชีพอะไรแบบนี้ก็มี นะครับแต่ตอนนี้เขาให้มาประมาณนี้ก็นะ ใครที่เหยียดผิวก็ดูไว้นะคือตอนนี้ ลาลิก้าเริ่มไล่ทีละเคสนะครับของ วินิซิอุสละก่อนหน้านี้ก็ตัดสินนะครับในสนาม เมสตายาอะไรแบบนี้นะครับก็ตัดสินมาเรื่อยๆอันนี้ก็อยู่ลำดับต่อไปก็มาตัดสินแล้วนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวมารอดูว่าจะมีคดีต่อไปหรือเปล่าซึ่งผมว่ามี นะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะตัดสินเมื่อไหร่เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับเกี่ยวกับวินิซิอุสเนี่ยอันนี้นะ บางทีแฟนๆทุกข่าวอาจจะงงอ่ะเดี๋ยวผมย้ายตัวผมแป๊บหนึ่งนะจะให้ดูภาพประกอบด้วยนะครับ อ่ะบางทีนะครับแฟนๆทุกข่าวอาจจะงงว่าทำไม มัน ร้ายแรงขนาดนั้นเลย นะการที่วินิซิอุสลง story นะครับ คือต้องบอกแบบนี้ว่าทางคาเบเตบาสนะฮะก็เป็นประธานลาลิก้าเนาะ เขาก็ ไปเห็น story นะครับ น่าจะเป็น ไอ จี นะ story ไอ จี ของวินิซิอุสนะครับอันในรูปนี้แหละนะครับซึ่งวินิซิอุสเนี่ยก็ดูแมตช์ทีมตัวเองมาดริดนะฮะเตะกับลิเวอร์พูลเนี่ยแหละนะครับแต่วินิซิอุสดูผ่าน ที เอ็น ที Sport นะครับซึ่งเป็นสื่อที่ไม่ได้อยู่ในสเปน นะถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนเป็นสื่ออังกฤษนะฮะ แล้วตรงนี้แหละ ที่คาเบียเตบัสออกมาแล้วก็เออไม่ถึงขั้นลงโทษนะครับแต่ประมาณร้องเรียนไปที่สโมสรนะ เขาไปให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยนะครับคาเบียเตบัสเนี่ยเขาก็บอกว่าระหว่างเกมลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดวินิซิอุสนะได้โพสต์นะรูปภาพบน Instagram นะครับของเขาเนี่ยและชมการแข่งขัน และคุณจะเห็นว่าในการแข่งขันในภาพนั้นอ่ะมันจะมีโลโก้ ที เอ็น ที Sport อยู่ตรงนี้นะฮะเล็กๆเนี่ยนะ บนหน้าจอของเขานะครับ นี่คือการละเมิดสิทธิลิขสิทธิ์นะเมื่อคุณอยู่ในสเปนคุณต้องรับชม ยู ซี แอล ผ่าน Movistar ที วี เท่านั้นนะครับ คือ เออมันก็พูดยากว่ะคือ อ่าถ้าเป็นแบบ เอาตรงนะคือถ้าเป็นประชาชนทั่วไปอ่ะนะฮะแล้วเขาไปดูแบบนี้แล้วเขาก็ โพสต์ ผมว่าอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นด้วยซ้ำนะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับภาพลักษณ์หนึ่งนะครับแล้วก็ทางวินิซิอุสครับก็อยู่ภายใต้สโมสรด้วยนะครับและสโมสรของเราเนี่ย ก็อยู่ภายใต้ลาลิก้าลาลิก้าก็มีลิขสิทธิ์ของโมวิสตา นะมันเกี่ยวเนื่องกันแบบนี้นะฮะ ก็เข้าใจได้นะครับเข้าใจได้นะฮะเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์นะครับเพราะว่าอะไรบางทีอ่ะ <coughs> ทางลาลิก้าเขามีการดิว กับทางโมวิสตานะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับเงินทองทองนี่แหละนะครับการถ่ายทอดสด ทำไมวินิซิอุสไม่ดูในตรงนั้นนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าวินิซิอุสเขาซื้อแพ็กเกจของ ที เอ็น ที Sport หรือเปล่าหรือว่าซื้อแพ็กเกจของทาง Movistar ที วี ไหม อันนี้เราไม่ได้ไปเจาะลึกรู้ขนาดนั้นแต่ อ่ะผมในกรณีนี้เนี่ย ผมเอาตรงนะอันนี้คือเป็นกลางจริงนะครับผมแอบจะเห็นด้วยกับทางคาเบียเตบัสนิดนึงนะครับ คือต้องบอกว่าไม่ได้แบบโอ้โห เอ็นเอียงไปขนาดนั้นนะคือเข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์ อย่างที่บอกถ้าเป็นประชาชนทั่วไปแล้วโพสต์แบบนี้แล้วก็ดูใน ที เอ็น ที Sport อาจจะไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่พอมาเป็นวินิซิอุสที่อยู่ภายใต้สโมสรเรอัลมาดริดและเรอัลมาดริดอยู่ภายใต้ลาลิก้า อันนี้พอออกสื่อไปคาเบเตบัสเพ่งเล็ง เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว <laughs> คาเบเตบัสนะครับแอบเพ่งเล็งนักเตะที่เด่นๆดังๆเป็นข่าวบ่อยๆของแต่ละทีมอยู่แล้วนะครับพอมีจุดผิดพลาดจุดอะไรจับมาปุ๊บนะมาเป็นข่าวทันที นะไม่ได้เห็นด้วยกับเขาขนาดนั้นนะครับ แค่มุมมองเรื่องลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ นะแต่ในใจหนึ่งผมก็คิดว่ามันก็สิทธิ นะสิทธิของวินิซิอุสอะ บางทีเขาไปซื้ออ่า แบบแพ็กเกจนะครับของทาง ที เอ็น ที Sport อันนี้เราก็ไม่รู้ถ้าเขาซื้อเขาก็ดูได้นะฮะอะไรแบบนี้นะ ผมว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกเขาก็ออกมาตักเตือนเฉยๆนะครับว่าอย่าให้เกิดขึ้นอีกก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะฮะก็อัปเดตข่าววันนี้ก็มีประมาณนี้ สองสาม ข่าวนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะมันก็มีรายละเอียดอยู่เนาะ นะฮะแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับอย่างที่บอกก็เดี๋ยวเรามาพบกันในรีวิวก่อนเกมนะครับรวมถึงอัปเดตข่าวก็มีแน่นอนนะฮะอัปเดตข่าวแต่ก็ไม่รู้จะมีข่าวอะไรบ้างนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็นัทกาเซียนะครับขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ